สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้ผมกับสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ข่อยก็สิเลีย
ไปเที่ยวงานบุญนะครับ งานบุญพระเวทนะครับ ทางฝั่งสปปลาวนะครับเนาะ
อ้าน้ำขึ้นเขาสิไปได้
เอาเขาจะไปได้จังไดนี่เอามาแม่เฮือพี่ดา
พี่พี่มาลง
โอ้ตายห้ามานี่
บ่ได้เด้อพี่ นี่มันเป็นสิ่งแหละบรรยากาศมันดี
เออไปพอดีฝนตกกันอยู่เฮือนใดกันอยู่เฮือนนั่นแล้วแหละ
สองตัวเมื่อกี้นี่
เราจะไปในช่องทางด่านประเพณีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับบ่ได้ บ่ได้ข้ามด่านใหญ่นะครับ ไปทางช่องทางธรรมชาตินะครับ
ช่องทางธรรมชาติ
โอ้ไปตาอันม่วนลงทั้งคนทั้งอันมือถือนี่แท้ล่ะ
ข่อยก็ว่าสั้นแหละ
โอ้ ฉากเสียงตายเลยได้นี่แอน แอน ฉากเสียงตายเลยได้นี่
เออเชียงตายแหละ
มือถือนี่แหละ
แม่นคือมือถือแล้วได้ม่วนลงนี่ทั้งคนทั้งโทรศัพท์นี่ ได้อีกคลิปหนึ่งแล้วได้นี่ไอ้คลิปตลกตกน้ำแล้วนี่อ้าว
เออ เออ อ่าคิวห้าแล้ว
ตื่นกันนะ
creator กับ creator นะครับมาปะทะกันแล้วพี่น้อง
creator ตื่นกัน <laughs> ไปสิข้ามไป ฟังสปปลาวกันค่ะมื้อนี้ ไปเอาบุญ โดยช่องทางธรรมชาติ
ตกน้ำเปียกบ่ได้ไปล่ะพี่น้องเอ้ย
บ่ มันก็ธรรมดา
มาไวมาไวไปป้าได้นี่
มื้อคืนนั่นไอ้มื้อเช้านี่โทรมาตอนเช้าถามว่าเจ้าท่านได้นอนหรือยัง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 แต่ว่ากู
แกะเสือกน้ำ
เรื่องมีดนะแม่
สู้อยู่ กูไหวอยู่
จับไปดิออก
คุณครับโซเฟอร์ยืนกอดเอิร์กแอคท่าอยู่คุณครับโซเฟอร์
อย่าว่าจะยกเจือให้เป็น
ผมมีฮอตฝรั่งพี่น้องอยู่ในเฮือผมนะ
อยู่ออกอยู่ออกอยู่ออกเลยหัวหัน ไปลงน้ำบ่เนี่ย
โอ้ยมาสิม่วนลงค่ะขึ้นจบเจือ
ขึ้นหวะ
อู้ ลงมานั่งอยู่คอนขั้นนี่
เอาโลด
แอนตรงนี้เพิ่นที่จะดู ขึ้นแล้วพยานแล้ว
นั่งลง เอาเอาเอา
เอา <laughs> มันจะงงกันอยู่นี่แหละไม่ได้ไปดอก
เงือจุดแซ่
อ่าพี่น้อง กำลังออกสตาร์ทแล้วครับคุณ
ไปเที่ยวต่างประเทศค่ะวันนี้
อ่า
มาได้ครับ ครับผม อ่าโอเคโอเคโอเคครับผม
มาชมบรรยากาศริมโขงไปน้ำนะครับเนาะในช่วงขามเรือ
ถ้าจะใส่ใส่กันค่ะคีเอเตอร์ไง
ครับครับโอนแล้วโอนแล้วโอนโอนเลย
เราจะไปบุญบ้านปุ่งครับไปบุญพระเวทครับ
โอ้โห
มาของแหม
ฝั่งสปปลาว
จ้า ข้ามฟากนั่งเรือสองทางธรรมชาติ
ครับครับ
บอกว่าจะเล่นน้ำ นี่เราข้างล่างเอาได้เลย
มาแล้วไปได้มือเดียว
เอ๊ะสาวเงียบ
โอ้ทีมงานนะ
ถ่ายวิดีโอ เอาเปล่าได้ ที่ไปใช้เนี่ย
ไปลาว จะไปหาพี่น้องอยู่ฝั่งลาว
ใครโทรมา
ตอนนี้เรากำลังจะฮอดนะครับ ชายแดนลาว ครับกำลังจะขึ้นทานะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ใช้เวลาประมาณสักสิบนาที
ก็เกิดที่สั้นก็เรียกกระโดดนะพี่เจ้า
โอ้ยทาปราบเซียนตัวนี้
ปอด
เมื่อติดเมา
โอ้ ก็
ว่าแห้งแท้
คือภาคดอกไม้อยู่ก็คือว่าปีไปพุ่น
เอาหัวหัวเอาหัวลบลบ
หัวหัว
ลบสิ
เกือบเนาะได้เกือบได้คอนเทนต์
เอ้ยเกือบได้คอนเทนต์ล่ะเอ้ย
<laughs> ปาดงอนต่อแล้วพากันไปหาหมอ
นั่งเข้าไปนั่งเข้าไปเลย โยกเข้าไปแวนดึงดึงเนี่ยนะดึงเสานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซุปเข่าพูดเอาเท่า
เฮีย
ลงมาเอาไป
เพื่อไปใช้เหรอ
ไปยัง เออ
โอ้ย
เอาเอาตกเสือแน่
มันง่วงค่อยกินได้เสือ
คุยมา
ขวดน้ำไผ่ละ
คือบ่ปิ้นลงนี่สิฮะ
ก็น่าแย่หรอก
ไม่ใช่ไหนเนี่ยมันย่างขาขึ้นมันโดนปุ๊บ
น้ำลูกก็ใส่ลงเลยบ่นี่
เออเมาแน่กันไหลตะลูดลงเลยแหละ
ยกลงไปนั่นแหละนนอะไรลงได้หรอ
พอ
ตะลูดลงยังไง
บ่กล้าเมาเรื่อง ญาติ
โอ้ยมีสีข้อหักคันเมาหัน
บ่ต้องย่าง
แล้วก็รู้
ไอ้ทอม บ่ได้กิ้งหรอกโดดลงนี่เลยเขาเมาหันสั้นขนาดเหรอ
ทำไมพ่อกินเหล้าตีกันตรงว่าจะเกลือบอกที่เขามาเป็นตะคุณได้นี่
ฟอเพื่อถือก็ต้องมัว
แต่ว่ามือนี้หัน
ทุบไปมากเหล้าอยู่กับฟังพอได้กินแล้วน้ำแห้ง เรามากินเหล้าแล้วบ่ต้องขาเนี่ยมันไหลมองบ่ได้ปลาจ้าโตมากินเหล้าเมาก่อน
อันนี้พี่น้องทางฝั่งลาวเลยพี่น้องเพิ่นสิมา ข้ามฝั่งเพิ่นไปบุญบ้านเพิ่นนะครับพี่น้อง
สบายดี
อันนี้ สองให้น้องเพิ่นนี่เพิ่นอยู่บ้านปุงนี่พี่น้อง
สบายดี
เราจะพามางานบุญประเพณีนะครับ บุญพระเวสสันดรฝั่งสปปลาว เข้ามาถึงยังเรียบร้อยแล้วเนาะ ถึงถึงวันหอดได้แล้วข้ามพามาแล้ว
ผมก็ฮอดแล้วเนาะ ผมยังบ่ทันฮอดในบ้านเนาะ
อ่า
จอดกินเหล้าอยู่เถียงหน้าก่อนเนี่ยเถียงหน้าเนี่ยน่ะ
อ่า หาชิมจักโบกสองโบกพอมีแห้ง ขับเคลื่อนก่อน
ใกล้ผู้ใดว่าเสียบให้ไผนี่
ให้ตาอ้อนปากข้าง แจ้งเขามาเอา
พูดนะ
เออ
เฮียพูดนะ
เออ
อันที่เขาไปจอดกินเหล้าหัน
แมน
แม่